กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP เช่นเคยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วนะครับผมว่าผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตู้สุ่มใหม่นะครับผมที่เป็นตู้สุ่มชุดหุ่นเชิดบลูมาริโอเน็ตนั่นเองนะครับผมซึ่ง ชุดหุ่นเชิดบลูมาริโอเน็ตนะครับผมเป็นชุดที่เคยเข้ามาใน Diamond Royale แบบนานมากๆแล้วนะครับผมซึ่งตอนแรกที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็มีบั๊กด้วยนะครับผมซึ่งแบบว่าใครสุ่มก็คือได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเลขน้อยหรือว่าเลขมากนั่นเองนะครับผมก็คืออันนั้นมันเป็นตอนที่มันบั๊กตอนที่มันเข้ามาตอนแรกเลยนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มีระบบแลกคริสตัลเนี่ยเข้ามานะครับก็เลยได้มีการนำกลับมาให้แลกนะครับผมแต่จู่ๆ GM ก็ได้ดันเอาออกไปนะครับผมซึ่งสาเหตุเนี่ยยังไม่แน่ชัดนะครับผมว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่การสันนิษฐานหลายๆจากหลายๆท่านเนี่ยบอกมานะครับผมว่าเป็นเกี่ยวกับตู้ EVO นะครับผมซึ่งเป็นการตลาดเกี่ยวกับตู้ EVO ก็คืออยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาสุ่มตู้ EVO มากกว่าที่จะไปแลกคริสตัลกับไอตัวที่เป็นผ้าปิดปากสีดำนะครับผมแต่ถ้าถามว่าตัวไหนมันสวยสุดก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวสีฟ้าที่เป็นตัวหลักนะครับผมเพราะว่ามันมีผ้าปิดปากสีดำที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดนั่นเองนะครับผมในส่วนของส่วนอื่นเนี่ยชุดเซตอื่นชุดเซต EVO อื่นอาจจะสวยกว่านะครับผมแต่ว่าในส่วนของผ้าปิดปากเนี่ยคือสีดำเป็นที่ต้องการมากที่สุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็เรื่องที่2ในวันนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมคาบุกิท่านผู้ชมที่ได้กลับมาอีกแล้วในอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่กลับมาบ่อยมากๆเป็นชุดเซตที่กลับมาบ่อยมากๆเลยนะครับผมถามว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยมีโอกาสกลับมาอีกหรือเปล่าผมบอกเลยนะครับผมว่ามีแน่นอนเพราะว่าสังเกตนะครับผมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย GM เริ่มที่จะเอาของ rare ๆเนี่ยกลับมาขายแล้วนะครับผมก็คือกลับมาแบบรัวๆเลยนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราว้าไปดูเป็นตัวตู้สุ่มกันก่อนดีกว่านะครับผมว่าภายในตู้เนี่ยจะมีของรางวัลอะไรบ้างนะครับผมบอกได้เลยว่ามันมีของรางวัลอื่นที่เด็ดๆด้วยนั่นเองนะครับผมจะเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมโอเคครับท่านผู้ชมและนี่ก็จะเป็นในส่วนของตู้สุ่มชุดเซ็ตบลูมาริโอเน็ตหรือว่าเซ็ตหุ่นเชิดนั่นเองนะครับผมก็จะเป็น Royal Special นะครับผมก็คือเป็นตู้สุ่มพิเศษนั่นเองนะครับผมภายในตู้นะครับผมก็จะมีเป็นนี่เลยนะครับผมมีเป็น ชุดเซตบลูมาริโอเน็ตนะครับผมเป็นของรางวัลใหญ่เลยนะครับผมก็จะลักษณะประมาณนี้เลยนี่นะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องการก็คือจะเป็นในส่วนของผ้าปิดปากนะครับผมลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมเพราะว่า มันเป็นผ้าปิดปากแบบว่าสีดำล้วนนั่นเองนะครับผมก็เลยทำให้เป็นที่ต้องการแบบสูงมากๆจริงๆนะครับผมในส่วนของชุดเซตอื่นนะก็น่าจะมีเป็นทรงผมด้วยนะครับผมที่อาจจะยังเป็นที่ต้องการอยู่ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสีขาวนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีการตัดกับสีฟ้าที่แบบบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของชุดเซตบลูมาริโอเน็ตที่เป็นที่ต้องการมากๆเลยในตอนนี้นะครับผมที่เพราะว่ามันยังหาไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็เลยเป็นที่ต้องการมากๆเลยในตอนนี้นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของของรางวัลอย่างอื่นนะครับผมท่านผู้ชมก็จะมีเป็นตัวชุดเซตตัวนี้นะครับผมเป็น Silver Suit ซึ่ง Silver Suit ก็เคยเป็นตู้ Diamond Royale เช่นเดียวกันนะครับผมมาเป็นช่วง ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วงของ skin ปืน SCAR ที่เป็นตัวสีขาวนะครับผมที่มาคู่กับ skin SKS สีเขียวนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะก็จะเป็นชุดนี้นะครับผมก็ที่จะมาอยู่ในตู้นี้ด้วยนะครับผมก็ลักษณะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงถือว่าเท่นะ Silver Suit ผมก็คือมันไม่มีให้แลกเป็นคริสตัลด้วยนะครับผมในส่วนของชุดเซต Silver Suit ตัวนี้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นตู้คู่นั่นเองนะครับผมก็คือในเซิร์ฟไทยเนี่ยตู้ที่มาแบบคู่เนี่ยจะไม่นำกลับมาให้แลกเป็นคริสตัลนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของชุดเซต Silver Suit นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นชุดเซตของผู้ชายนะครับผมแต่จะแยกเป็นชิ้นก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นอย่างนี้เลยเนาะเป็นหน้ากาก Silver Suit นะครับผมก็จะเป็นชุดเซตประมาณนี้เลยออกแนวแบบว่าอะไรอ่ะออกแนวแบบตัวเป็นมาสค์ไรเดอร์อะไรนะมาสค์ไรเดอร์คาบูโตะนะครับผมที่เป็นแบบออกแนวเหมือนรังผึ้งอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีเป็นชุดบลูเมโอเน็ตหญิงนะครับผมที่เป็นตัวสีชมพูเนี่ยอยู่ในตู้ด้วยนะครับผมก็ลักษณะประมาณนี้เลยนี่เป็นไง ผมชอบตรงตัวมันมากเลยท่านผู้ชมเหมือนแบบเหมือนมันเป็นหุ่นเชิดจริงๆเลยนะครับผมเนาะเหมือนแบบ Doll Master อะไรพวกนี้นะครับผมเป็นแบบผู้ใช้ doll อะไรประมาณนี้ในส่วนของชุดเซตของตัวผู้หญิงเนาะแล้วก็ชุดเซตอื่นนะครับผมจะมีเป็นชุดเซตนี้ที่เป็น Shadow อะไรเนี่ย Shadow Chaos นะครับผมก็ คือผมไม่จำไม่ได้ว่าชุดของไทยเนี่ยเคยเอามาให้แลกหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะยังให้แลกอยู่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมก็จะเป็นชุดเซตนี้เลยก็เคยมาใน Diamond Royale นะครับผมก็เลยนำมาให้แลกเป็นตัวคริสตัลนั่นเองนะครับผมเป็นตู้แยกไม่ใช่ตู้คู่เหมือนกับไอตัวชุดเซตSilver Suit นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมท่านผู้ชมจะมีเป็นตู้สุ่มที่เป็นตัวละครใหม่ด้วยนะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้เลยเป็นตัววูฟรานะครับผมก็ลักษณะนี้เลยนะครับผมเป็น ชุดเซตวูฟรานะครับผมก็จะมีเป็น3ชิ้นด้วยกันนะครับผมมีเป็นเสื้อเนาะมีเป็นกางเกงนะครับผมกางเกงก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็รองเท้านะครับผมนี่รองเท้าก็สวยจริงๆนะครับผมสวยสวยเหมือนกันเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของตู้สุ่ม ทั้งตัววูฟราด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวบลูมาริโอเน็ตด้วยนะครับผมเนาะของรางวัลอื่นก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมมีเป็นตู้สุ่ม skin รถนะครับผมแล้วก็เป็นตู้สุ่มสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมก็มีเป็นตัวละครแล้วก็ชุดเซตนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูเป็นตัวในส่วนของกิจกรรมคาบูกิกันบ้างดีกว่านะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราว้าไปอีกเซิร์ฟหนึ่งกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมท่านผู้ชมและนี่ก็จะเป็นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ที่มีกิจกรรมนะครับผมเกี่ยวกับ ตัวคาบุกิเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าในกิจกรรมเนี่ยมันจะเล่นยังไงนะครับผมมันจะมีของรางวัลอะไรบ้าง และมันจะ rare สักแค่ไหนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปเลยนะครับผมตรงนี้เลยนี่เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผมนะ และนี่จะเป็นหน้าตาของกิจกรรมนะครับผมสังเกตได้ว่าจะลักษณะเหมือนกับตอนที่เข้ามาเซิร์ฟไทยครั้งล่าสุดเลยนะครับผมก็จะเป็นการสะสมนะครับผมสะสมชิ้นส่วนเพื่อนำมาแลกนะครับผมก็ไม่เชิงแลกหรอกนะครับผมเพราะก็สะสมไม่ถึงปุ๊บก็คือได้รับเลยนั่นเองนะครับผมเนาะก็กด1ครั้งนะครับผม20เพชรแล้วก็กด5ครั้งก็คือ100เพชรนะครับผมแล้วก็โอกาสได้เนี่ยจะสูงกว่ากด1ครั้งนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีการแลกด้วยนะครับผมในส่วนตัวนี้ก็จะมีการแบบว่าเหมือนกับ trade off นะครับผมเป็นการ แลกการสุ่ม1ครั้งด้วยการแลกกับไอเทมเกลือ3ชิ้นนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ผมไม่รู้ว่ามันเป็นรูปอะไรท่านผู้ชมเหมือนเป็นแบบรูปยันหรือเปล่าแบบสะสมรูปยันเพื่อปลดล็อกไอ้เจ้าซามูไรซอมบี้หรือว่าคาบุกินั่นเองนะครับผมเนาะในส่วนของรางวัลนะครับท่านผู้ชมก็จะมีเป็นในการ ในของรางวัลในการสุ่มแต่ละครั้งนะครับก็จะมีเป็นกล่องสุ่มสกินปืนนะครับผมมีเป็นกล่องสุ่มเพชรด้วยท่านผู้ชมแล้วก็มีเป็น อะไรเนี่ยมีเป็นกล่องสุ่มแซมบ้าด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกล่องชุดเซ็ตโรลเลอร์อะไรสักอย่างนะครับผมโรลเลอร์คิงใช่นะครับแล้วก็มีเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยท่านผู้ชมแล้วก็มีเป็น skin น้องชิบะแบบบอกได้เลยว่าน่ารักมากๆนะครับแล้วก็จะมีเป็นของรางวัลใหญ่นะครับผมเป็นเหมือนยันนะครับผมที่เอาไว้สะสมเพื่อแลกกับชุดคาบุกินั่นเองนะครับผมก็คือเมื่อเราครบ5อันเนี่ยสะสมยันครบ5อันเนี่ยเราก็จะได้เป็นชุดเซ็ตคาบุกิแบบชุดเต็มมาเลยนั่นเองนะครับผมก็เหมือนกับเซิร์ฟไทยเลยนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าถามผมว่าโอกาสที่จะกลับมาในเซิร์ฟไทยมีไหมผมบอกได้เลยนะครับผมว่ามีแน่นอนในส่วนของชุดที่มัน rare แบบนี้ GM ควรที่จะเอากลับมาขายอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่า คือเอาจริงๆมันมีอย่างเดียวนะครับผมที่เป็นประเด็นในตอนนี้ก็คือเป็นของที่เป็นอยู่ในพวกสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมที่ GM บอกว่า GM จะไม่เอาเข้ามาขายแต่ผมก็ไม่ทราบว่าตัว skin ระเบิดของโจรสลัดนะครับผมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรอีกอะ เป็นท่าเต้นนะครับผมของในสิทธิ์ขั้นสูงเก่าๆเนี่ย GM ก็เอากลับมาขายนะครับผมแต่ว่าคือของซีซั่น1ซีซั่น2เนี่ย GM ยังไม่เคยเอากลับเข้ามาขายนะครับผมใช่ปะหรือว่ากระเป๋าไก่เขาเคยเอาเข้ามาแล้ววะ ไม่น่าจะเคยนะครับผมในส่วนของรางวัลของสิทธิ์ขั้นสูง ทั้งซีซั่นแรกซีซั่น2นะครับผมแล้วก็ซีซั่น3ก็น่าจะยังไม่มีเอากลับเข้ามาขายนะครับผมแล้วก็ เอาที่ผมคิดนะของที่ rare ที่สุดในซีซั่น1นี่น่าจะเป็นในส่วนของกระเป๋ากระต่ายนะครับผมที่เคยมีประเด็นดราม่ากันไปนะครับผมแล้วก็ของสำหรับซีซั่น2เนี่ยจะเป็นชุดเซตนะครับผมของตัวผู้ชายนะครับผมที่บอกได้เลยว่ามันเท่มากๆแล้วก็ของซีซั่น3เนี่ยน่าจะเป็น airboard ตัวกระสวยอวกาศนะครับแล้วก็ของที่ซีซั่น4เนี่ยจะเป็นของ Royal Lord ใช่ไหมจะเป็น ของเป็นผ้าปิดปากลายไทยนั่นเองนะครับผมที่บอกได้เลยว่า rare มากๆนะครับผมก็โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราวาร์ปกลับไปดูในเซิร์ฟไทยกันมากดีกว่านะครับผมในสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ว่ามันลักษณะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมโอเคเราวาร์ปไปดูเลยครับผมโอเคครับท่านผู้ชมก็ยินดีต้อนรับเข้ากลับมาเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับผมแต่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมสำหรับชื่อตัวละครก็เป็นอีกรหัสหนึ่งของผมนะครับผมเป็น รหัสรองของผมนั่นเองนะครับผมถามว่าผมขายไหมบอกได้เลยว่าผมไม่ขายนะครับผมเพราะว่ามันเป็นรหัสตัวที่ผม เล่นมาคู่กับตัวแรกนะครับผมอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวหลักของผมนั่นแหละนะครับผมเล่นมาคู่กันเลยนะครับผมก็เลยไม่อยากจะขายนะครับผมรู้สึกว่าผมเสียดายนั่นเองเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับผมเป็นของ rare ในแต่ละซีซั่นทั้ง 1-4 เลยนะครับผมที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยผมค้างคาใจเรื่องที่บอกว่าของในซีซั่นสูงเนี่ยจะไม่นำเอากลับมาขายนะครับผมแต่ก็มีหลายอย่างเนี่ยเคยเอากลับมาแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูเป็นกระเป๋ากระต่ายก่อนดีกว่านะครับผมก็จะอยู่ใน คอลเลกชันเลยนะครับผมเอาผมกดเข้าคู่หูทำไมครับเนี่ยมันอยู่ในกระเป๋านะครับผมก็จะเป็นกระเป๋าตัวนี้เลยเป็นกระเป๋าน้องต่ายนะครับผมของสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นแรกนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นอันนี้เลยที่เขาเคยเอากลับมาขายในร้านค้าแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวกระต่ายสีชมพูนั่นเองนะครับผมเนาะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ นะครับผมก็ซึ่งตัวนี้มันก็ไม่ได้ rare อะไรเลยนะครับผมในส่วนของเจ้ากระต่ายสีชมพูเนาะแล้วก็ในส่วนของอะไรอีกอะของซีซั่น2นะครับผมจะเป็นชุดเซตเนาะเป็นชุดเซตฮิปฮอปชายนะครับผมก็เดี๋ยวผมมาให้ดูนะ สักครู่นะครับผมนะอยู่ไหนเอ่ยเป็นตัวหมวกฮิปฮอปตัวนี้นะครับผมก็เป็นชุดเซตนี้เลย นะครับผมก็คือเป็นตัวเสื้อเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆเลยเพราะว่ามันสวยนะครับผมก็คือเป็นเสื้อที่แถมมาให้เป็นผ้าปิดปากด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือมันติดมากับเสื้อเลยนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยในส่วนของชุดเซตของซีซั่น2นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ของรางวัลสำหรับซีซั่นที่3นะครับผมที่เป็นซีซั่น Doomsday ที่บอกได้เลยว่า rare อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ airboard นะครับผมเป็น airboard ชิ้นส่วนกระสวยอวกาศนั่นเองนะครับผมก็จะเป็น airboard ที่มันมีสะเก็ดไฟเนี่ยออกมานั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันเคยเอากลับมาหรือเปล่าแต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่เคยเอากลับมานะครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็น airboard ที่อลังการงานสร้างที่สุดในเกม Free Fire แล้วก็ว่าได้เลยนะครับผมในส่วนของ airboard ของซีซั่นสูงซีซั่นที่3 Doomsday นั่นเองนะครับแล้วก็ซีซั่นสูงที่ซีซั่นที่4นะครับผมที่จะเป็นRoyal Lord นะครับผมก็จะเป็นชุดเซตนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีของ rare อีกอย่างหนึ่งเลยก็จะเป็นในส่วนของผ้าปิดปากลายไทยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าลักษณะมันจะเป็นประมาณไหนละกันเดี๋ยวผมขอใส่เป็นชุดเซต Blue Marionette ก่อนละกันนะครับผมนี่เป็นไงรหัสนี้ผมมี Blue Marionette ด้วยนะครับผมเป็นไงเฟี้ยวปะล่ะ <laughs> แล้วก็ในส่วนของผ้าปิดปากลายไทยนะครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าลายกระหนกนะครับผมก็ถือว่าสวยมากๆเลยเนาะเป็นผ้าปิดปากอีกอันหนึ่งที่แบบว่าหายากแล้วก็สวยมากๆเลยก็คือมันเป็นสีดำนั่นเองนะครับผมเนาะก็คือตอนแรกเนี่ยที่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ยังแบบยังไงอะ ผมจะไม่ได้ว่าผ้าปิดปากลายลาตินเนี่ยมันมาก่อนอันนี้หรือว่าหลังอันนี้นะในส่วนของกิจกรรม Black Dragon นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของคลิปนี้ <laughs> แบตจะหมดแล้วนะฮะก็มาบอกประมาณนี้นะครับผมเกี่ยวกับตู้สุ่มชุด Blue Marionette นะครับผมแล้วก็ตัวเป็นตัวกิจกรรมคาบุกินะครับผมแต่ถ้าถามว่าเซิร์ฟไทยมีโอกาสกลับมาให้แลกไหมในส่วนของชุด Blue Marionette ผมคิดว่าน่าจะกลับมาแต่ว่ากลับมาในกิจกรรมนะครับผมเพราะว่าไม่น่าจะกลับมาให้แลกเป็นคริสตัลแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันก็ดำเนินแบบว่าตาม Diamond Royale ไปแล้วนะครับผมในส่วนของการแลกคริสตัลเนาะก็แหละนะครับผมประมาณนี้เลยในส่วนคลิปนี้หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู